The Star ค่ะ ก็มาชวนแฟนคลับไปร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ที่วัดย่านจังเอ่อย่านจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ใกล้วันเข้าพรรษาทั้งทีนะคะสองหนุ่มสาวจากเวทีเดอะสตาร์ตูมตามยุทธนาและนทพนายางกูล ก็เลยขอเป็นตัวอย่างพุทธศาสนิกชนรุ่นใหม่ที่ดีค่ะชวนแฟนคลับไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือที่วัดกู้ย่านปากเกร็ด โดยทั้งคู่ย้ำว่าการเข้าวัดทำบุญนั้นไม่ใช่เรื่องเอาล้าสมัย เหมือนที่วัยรุ่นหลายคนมองข้ามค่ะ
ถ้าเกิดหลาย ๆ คนวัยรุ่นเนี่ยอยากท้าทายอยู่แล้ว ในวัดมีเยอะแยะครับให้ท้าทายลองเข้าไปดูครับ สนุกครับแล้วก็เราก็ได้เอ่อพักผ่อนจิตใจ แล้วก็คือเหมือนแบบว่าชาร์จแบตให้ชีวิตได้อะไรอย่างนี้
คือบางคนอาจจะไม่มีเวลาเข้าวัดอย่างเงี้ยก็อยากให้เอ่อทำความดีรอบตัวดีกว่าคือมีโอกาสทำความดีเมื่อไหร่ทำความดีตลอดค่ะ
และหลังจากทำบุญชุดใหญ่ไปเรียบร้อยนะคะ หนุ่มตูมตามก็ขอมาชี้แจงข่าวเมาส์ล่าสุด ที่มีคนจ้องจับผิดว่าตนไปขึ้นเขียงให้มีดหมอเฉาะหน้าจนเรียวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถึงขนาดนำรูป before and after มาเทียบกันให้เห็นกันจัดๆเลยทีเดียวค่ะ
คือช่วงนี้จะพักผ่อนน้อยแล้วก็ทำงานหนักก็คือก็เลยก็คือเจอผู้ใหญ่เจอคุณพ่อคุณแม่ก็ยังบอกว่าผอมลงเยอะแล้วก็แบบซูบลงเยอะเลยครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยถ้าสังเกตคุณแม่ก็ได้ฮะเพราะว่าคุณแม่กับผมเนี่ยจะเป็นคนที่หน้าตาคล้ายกัน แล้วก็แล้วคือทางบ้านจะเป็นคนที่หน้าที่เรียวตอบอยู่แล้วครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเราไปทำอะไรไหมศัลยกรรมไหมก็คือแต่ความจริงคือไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แหมทำงานเยอะจนใบหน้าซูบผอมเรียวตอบขนาดนี้ สงสัยคงต้องเจียดเวลาหาสาวๆมาดูแลทั้งตัวและหัวใจซะแล้วละมั้ง